เรื่องราวการตายอย่างปริศนาของไมกานักธุรกิจสาวรุ่นใหญ่ ซึ่งศพของเธอนั้นหายไปจากห้องดับจิตทั้งที่แพทย์ยังไม่ทันได้ชันสูตรศพหาสาเหตุการตายทำให้เรื่องนี้เดือดร้อนไปยังอเล็กสามีของไมกาเพราะเจมี่ตำรวจที่เข้ามารับผิดชอบทำคดีนี้สงสัยว่าอเล็กเป็นคนฆ่าและขโมยศพภรรยา แล้วเขาจะทำยังไงเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองจอห์นฮับ สตูดิโอขอเสนอ The Body ปมลับศพปริศนา จากนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆถ้าพร้อมแล้วเรามาซัมบาลฮากัน เริ่มเรื่องมารปภกะกลางคืนของสถาบันนิติเวชคนหนึ่งได้ทิ้งหน้าที่และวิ่งหนีบางสิ่งบางอย่างด้วยความหวาดกลัว และเขาก็พลาดไม่ทันได้ระวังวิ่งตัดหน้ารถชนเข้าอย่างจัง ตัดภาพมาที่เจมี่ตำรวจนักสืบที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จกำลังเตรียมตัวจะเข้านอน แต่ก็มีโทรสายด่วนเรียกตัวเขาไปที่เกิดเหตุ ซึ่งนั่นก็คือสถาบันนิติเวชนั่นเอง เพราะนอกจากจะมีรปภหนีบางสิ่งบางอย่าง จนได้รับอุบัติเหตุแล้วก็ยังมีศพของไมกานักธุรกิจสาวหายไปด้วยทั้งๆที่คดีการตายยังไม่ได้รับการคลี่คลาย เจมี่ได้ตรวจดูรอบๆอาคารรวมถึงกล้องวงจรปิดจนพบว่ากล้องทุกตัวไม่ทำงานในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ แต่มีเพียงกล้องที่หน้าเคาน์เตอร์เท่านั้นที่สามารถจับภาพรปภวิ่งหนีอะไรสักอย่างลงบันไดออกไป เจมี่เลยสั่งให้ทางเจ้าหน้าที่จัดการปิดทางเข้าออกของตึก พาโลลูกน้องของเจมี่ก็ได้เอาประวัติของไมก้าทั้งหมดให้เขาอ่าน พาโลเชื่ออย่างยิ่งว่าไมก้าต้องถูกฆาตกรรมเพราะขัดผลประโยชน์ทางธุรกิจ ซึ่งคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือน้องสาว เพราะว่าทั้งสองร่วมลงทุนทำธุรกิจด้วยกัน แต่เจมี่เห็นต่างและพุ่งเป้าไปที่สามีเด็กของไมก้ามากกว่า แล้วภาพก็ตัดไปที่วิดีโองานแต่งงานของไมก้ากับอเล็กที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่นของสองครอบครัวที่มาร่วมแสดงความยินดี หลังจากญาติพี่น้องดูจบก็พากันใจหาย พร้อมกับปลอบใจอเล็กที่เสียภรรยาไปเมื่อตอนบ่ายด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน อเล็กก็เอาแต่นอนสมร้องไห้ หลังจากญาติญาติกลับไป อเล็กก็ขับบิ๊กไบค์คันโปรดมุ่งหน้าไปหาคาร่าที่อพาร์ตเมนต์โดยท่าทีที่ไร้ความเศร้า พอทั้งสองเจอหน้ากัน ก็กอดจูบกันอย่างดื่มด่ำแล้วคาร่าก็ได้เสิร์ฟวิสกี้ให้กับอเล็กเพื่อฉลองที่แผนการฆ่าเมียได้สำเร็จใช่แล้ว ทั้งสองก็คือชู้รักกันนั่นเอง แต่เวลาความสุขของพวกเขาก็ต้องจบลงอย่างรวดเร็ว เพราะว่าทางตำรวจได้โทรตามให้อเล็กไปที่สถาบันนิติเวชด่วนๆ เนื่องจากศพภรรยาของเขาได้หายไป คาร่าก็ห้ามไม่ให้อเล็กไป เพราะกลัวว่านี่อาจจะเป็นกับดักแต่อเล็กจำเป็นต้องไป เพราะไม่อยากให้ตำรวจสงสัย ตำรวจก็ได้เล่าถึงสถานการณ์คร่าวๆให้อเล็กฟัง จากนั้นเจมี่ก็ได้สอบปากคำอเล็กเพิ่มเติม ซึ่งอเล็กก็ตอบมุ่งประเด็นไปว่าเธออาจจะแก่แล้วแถมยังมีสุขภาพไม่ค่อยดี แต่เจมี่ก็เบี่ยงประเด็นกลับมาที่อเล็กว่าเขาเองหรือเปล่าที่ต้องการฆ่าภรรยา แต่อเล็กก็ตอบปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และบอกว่าเขาเสียใจมาก ตำรวจซักต่ออย่างละเอียดว่าเขาไปไหนมาบ้าง อเล็กก็บอกว่าเขาแค่ปวดหัว เลยออกไปซื้อยาแก้ปวดแล้วก็ตรงมาที่นี่เลย หลังจากสอบสวนเสร็จเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แยกไปปรึกษากันข้างนอก ทิ้งให้อเล็กนั่งรออยู่ในห้อง อเล็กได้จังหวะรีบโทรหาคาร่าแล้วบอกว่าศพของไมก้าหายไป เขาบอกให้เธอไปดูรปภที่ตอนนี้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อจะได้เบาะแสของคนที่ขโมยศพไมก้าก่อนตำรวจหลังจากวางสายอเล็กก็ลบประวัติการโทรเข้าออกทิ้งเพราะว่ากลัวว่าตำรวจจะขอดูจากนั้นทาเปียเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการชันสูตรศพของไมก้าก็ได้เรียกให้อเล็กไปคุยแล้วก็ถามถึงการใช้ชีวิตอย่างละเอียดของเธอซึ่งอเล็กก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือแถมยังตอบส่งๆกวนๆเจ้าหน้าที่ไปทำให้เจมี่ที่มองดูอยู่ไม่ไกลสังเกตได้ว่าเขาไม่ได้เสียใจที่ภรรยาเสียชีวิตแตกต่างจากเขาที่เสียภรรยาไปสิบกว่าปีแล้วทุกวันนี้เขายังเสียใจมากๆราวกับว่าเรื่องมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานทำให้เขาเชื่ออย่างยิ่งว่าอเล็กนี่แหละคือฆาตกรในขณะที่พักเบรกจากการสอบสวนทาเปียก็ได้ถามถึงสภาพจิตใจและการบำบัดของเจมี่ว่าดีขึ้นบ้างไหมซึ่งเจมี่ก็ตอบไปว่าเขาโอเคมากแล้วเนื่องจากว่าเจมี่ได้เห็นกับตาตอนที่ภรรยาสุดที่รักของเขาเสียชีวิตมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเหตุการณ์นั้นมันยังเกิดขึ้นซ้ำๆวนไปวนมาทางด้านของอเล็กก็ถูกกักตัวไม่ยอมให้กลับเขาเริ่มโวยวายอยากกลับบ้านแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมเพราะว่ายังหาศพของไมก้าไม่เจอทำให้อเล็กต้องรอต่อไปในทันใดนั้นอเล็กก็เหลือบไปเห็นห้องเก็บศพเขาเลยเดินเข้าไปดูช่องเก็บศพของภรรยาและเช็คดูข้าวของของไมก้าแล้วภาพก็ตัดไปในช่วงเช้าของวันนี้อเล็กได้รินไวน์ที่ผสมยาพิษให้ภรรยาดื่มขณะที่เธอกำลังนอนแช่อ่างอาบน้ำในตอนที่ไมก้ายกไวน์ดื่มจนหมดแก้วอเล็กก็แอบมองดูอยู่เพื่อทำใจและยิ่งไมก้าหัวเราะและกอดเขาเขายิ่งรู้สึกลำบากใจมากๆแล้วภาพก็ตัดมาปัจจุบันอเล็กจ้องมองดูขวดยาพิษแล้วกำลังทบทวนว่ามันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแล้วทำไมไมก้าตายแล้วฟื้นหรือว่ามีใครอีกคนกำลังเล่นเกมกับเขาในตอนนี้เขากลัวมากที่จะโดนเอาคืนและในทันใดนั้นตำรวจก็ได้เดินมาหาอเล็กถึงในห้องอเล็กก็รีบเก็บขวดยาพิษใส่ในกระเป๋ากางเกงเจมี่ก็เข้าชาร์จขอเช็คโทรศัพท์และค้นตัวจนเจอขวดยาพิษซึ่งอเล็กก็รีบแก้ตัวว่าเขาเป็นนักเคมีและหยิบติดมือมาจากแลบเจมี่ก็จ้องมองอเล็กเขม็งและไม่เชื่อที่เขาพูดพร้อมกับส่งยาไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสักพักคาร่าก็โทรมาบอกว่าตอนนี้เธออยู่ที่โรงพยาบาลรปภอาการโคม่าและตำรวจก็เฝ้าอยู่หน้าห้องตลอดเวลาในตอนนั้นอเล็กกลัวว่าเจมี่จะสงสัยว่าเขาคุยกับคาร่าเลยรีบวางสายจากนั้นอเล็กก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วก็รีบโทรกลับหาคาร่าอีกครั้งเขาบอกว่าตำรวจเจอขวดยาพิษทำให้ตอนนี้เขายังถูกกักตัวแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเขาจะรีบเคลียร์ทุกอย่างแล้วรีบกลับไปหาเธอแล้วเราก็จะหนีไปด้วยกันหลังจากวางสายอเล็กก็ล้างหน้าซองกระจกทันใดนั้นเขาก็เหลือบไปเห็นซองจดหมายวางอยู่ขอบกำแพงอเล็กหยิบเปิดขึ้นมาดูและจำได้ว่าการ์ดใบนี้เคยส่งมาเชิญเขากับไมก้าให้ไปร่วมงานซึ่งในวันนั้นไมก้าได้ตัดพ้อกับอเล็กว่าถึงเธอจะไม่สาวและสวยเหมือนเมื่อก่อนแต่ความรักของเธอที่มีต่ออเล็กไม่เคยลดลงเลยแม้แต่น้อยราวกับว่าเธอรู้ว่าอเล็กนั้นนอกใจเธอแล้วทั้งสองก็จูบกันอย่างดูดดื่มและในกลางดึกอเล็กก็แอบหยิบโทรศัพท์และส่งข้อความหาคาร่า แล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันอเล็กกำลังฉีกการ์ดทิ้งชักโครกด้วยความหวาดกลัวแล้วเขาก็พยายามกดชักโครกเพื่อทำลายหลักฐานแต่ทว่าชักโครกก็กดไม่ลงทันใดนั้นตำรวจก็มาเคาะประตูเรียกเพราะเห็นว่าเขาได้หายไปนานทำให้อเล็กจำใจต้องหยิบเศษกระดาษในชักโครกขึ้นมากินจากนั้นพาโบก็พาอเล็กไปที่ประตูทางเข้าห้องแผงควบคุมไฟและระบบรักษาความปลอดภัยของตัวอาคารซึ่งถูกใส่รหัส สองศูนย์ศูนย์สาม สองศูนย์หนึ่งสาม ซึ่งรหัสมันเพิ่งถูกเปลี่ยนไม่กี่ชั่วโมงนี้แถมคนร้ายยังเปลี่ยนปฏิทินเป็นวันที่ ยี่สิบ เดือน สาม ปี สองพันสิบสาม ซึ่งมันตรงกับรหัสประตูและตำรวจก็ยังพาอเล็กไปดูช่องทางหนีของคนร้ายที่ขโมยศพของไมกาเจมี่ก็ได้ถามอเล็กว่าเลขชุดนี้มีความหมายอะไรกับเขาหรือไม่อเล็กก็ตอบว่าไม่และภาพก็ตัดไปในอดีตตอนที่เขากำลังจะใส่รหัสเข้าแลบซึ่งมันก็เป็นรหัสชุดเดียวกันพอทำงานไปสักพักไมก้าก็มากอดคออเล็กด้วยความคิดถึงแล้วไมก้าก็ได้ถามถึงรหัสชุดนั้นว่ามันมีความหมายอย่างไรอเล็กก็ตอบไปว่าไม่มีความหมายอะไรแต่ที่จริงแล้วมันคือวันแรกที่อเล็กได้เจอกับคาร่าและนั่นก็ทำให้อเล็กไม่พอใจไมก้าที่ยุ่งเรื่องส่วนตัวบวกกับเบื่อหน่ายเมียแก่ที่จู้จี้จุกจิกตามคอเคลียร์ตลอดเวลาก็เลยเดินหนีไปไมก้าก็ขอโทษพร้อมกับเซอร์ไพรส์ด้วยการให้รถบิ๊กไบค์เป็นของขวัญและเธอก็ขอให้เขาขับพาเธอซ้อนไปงานเลี้ยงแล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันในตอนนี้จู่ๆอาคารก็ส่งสัญญาณเสียงดังแล้วน้ำฝนก็รั่วเข้าสู่ตัวอาคารและในตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังชุลมุนวุ่นวายเกี่ยวกับการตรวจสอบหาสาเหตุที่ทำให้สัญญาณดังทันใดนั้นคาร่าก็โทรมาพอดีอเล็กก็เลยใช้จังหวะนี้เลี่ยงตัวไปรับโทรศัพท์พร้อมกับบอกเธอว่าอย่าโทรมาจนกว่าเขาจะติดต่อกลับไปแล้วอเล็กก็เหลือบไปเห็นป้ายชื่อคาร่าในทันใดนั้นเขาก็หันไปเห็นไมกายืนอยู่หน้าประตูอีกห้องเท่านั้นแหละอเล็กก็ใจหายวาบลงไปอยู่ตะตุ่มพร้อมกับบอกกับคาร่าว่าไมก้ายังไม่ตายเขาเห็นเธอแต่พออเล็กกระพริบตาอีกครั้งไมก้าก็หายไปแล้วอเล็กก็เตือนให้เธอระวังตัวเพราะตอนนี้ไมก้ากำลังเล่นเกมอยู่แล้วเขาก็ตัดสายไปเพราะเจมี่เดินเข้ามาพอดีเจมี่ขอดูโทรศัพท์อีกครั้งแต่ทว่าก็ไม่เจอเบอร์ของคนที่คุยกับอเล็กเมื่อกี้เพราะเขาลบทิ้งไปแล้วและแล้วผลการตรวจยาพิษก็ออกมาว่ามันสกัดจากพิษงูที่ออกฤทธิ์ฆ่าเหยื่อหลังจากได้รับไปแล้ว แปดถึงเก้า ชั่วโมงคนที่ได้รับพิษหัวใจจะวายเฉียบพลันที่สำคัญมันจะสลายตัวไม่เหลือร่องรอยให้ตรวจเจอและนั่นทำให้เจมี่สั่งขังอเล็กไว้ในห้องในฐานะผู้ต้องสงสัยในขณะที่อเล็กนั่งลงกับพื้นอย่างไร้ความหวังเขาได้เหลือบไปเห็นแก้วไวน์ที่ริมหน้าต่างในทันใดนั้นวิญญาณของไมก้าก็ยืนมองเขาจากข้างหลังด้วยความแค้นแล้วอเล็กก็สะดุ้งตื่นเขาถึงกับโล่งอกที่มันเป็นเพียงแค่ความฝัน ต่อมาเขาได้ยินเสียงโทรศัพท์จากอีกห้องก็เลยเดินตามหาจนไปพบว่ามันอยู่ในถุงห่อศพเขาหยิบมันขึ้นมาดูก็พบว่าไมก้าโทรมาแต่แท้จริงแล้วเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารร้านโปรดของไมก้าและแจ้งว่าไมก้าลืมโทรศัพท์ไว้ที่ร้านเมื่อหัวค่ำซึ่งอเล็กก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นไปได้เพราะไมก้าเสียชีวิตเมื่อตอนบ่ายวันนี้และเขาก็ก้มลงไปดูป้ายชื่อของศพซึ่งเขาจำได้ว่าผู้ตายเป็นชายรุ่นใหญ่ที่ไมก้าแนะนำว่าเขาเป็นจิตแพทย์ของเธอตอนที่ไปทานอาหารที่ร้านนี้ซึ่งอเล็กก็พยายามปะติดปะต่อเรื่องเขาคิดว่าจริงๆแล้วชายคนนี้เป็นนักสืบที่ไมก้าจ้างมาให้สืบเรื่องของเขาและเธอก็รู้แผนการฆ่าล่วงหน้าพร้อมจัดฉากการตายทั้งหมดขึ้นเพื่อซ้อนแผนของเขาว่าแล้วอเล็กก็ใช้โทรศัพท์โทรไปหาคาร่าแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เธอฟังและสั่งให้เธอรีบกลับไปเก็บของเตรียมตัวหนีแล้วภาพก็ตัดไปที่เจมี่เขาเกิดอาการเศร้าที่เห็นภาพหลอนที่ภรรยาเสียชีวิตแล้วภาพก็ย้อนไปเมื่อสิบปีก่อนเจมี่ได้ไปดูศพภรรยาที่ครึ่งใบหน้าเละไปหมดจากการเกิดอุบัติเหตุเขาเสียใจมากๆที่ครอบครัวอันแสนสุขต้องจบลงจากนั้นเจมี่ก็ได้เรียกอเล็กมาสอบสวนต่ออเล็กก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหารวมถึงเรื่องยาพิษว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการตายของภรรยาของเขาเจมี่ก็เลยเอาเทปมาอัดแล้วถามว่าเขากับไมก้าเจอกันได้ยังไงอเล็กก็เล่าว่าเขาเคยอยู่ในเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าอวาลอนมีอยู่วันหนึ่งเขาไปเที่ยวภูเขาแล้วเกิดยางรถระเบิดโชคดีที่ไมก้าผ่านมาเจอและได้ช่วยเหลือและนั่นก็ทำให้เขากับไมก้าหลงรักกันและแต่งงานกันในที่สุดแล้วเจมี่ก็ได้ย้อนถามว่าวันนี้อเล็กไปไหนมาบ้างไหนยาแก้ปวดที่ว่าออกไปซื้อแถมยังจิกกัดว่ารู้สึกเสียใจบ้างไหมที่ภรรยาตายทำเอาอเล็กถึงกับแก้ตัวไม่ทันเพราะเขาก็ไม่รู้สึกเศร้าแถมไม่มีอะไรมายืนยันว่าเขาไปซื้อยาแก้ปวดมาจากนั้นเจมี่ก็ได้บอกกับอเล็กว่าเมื่อสามเดือนก่อนไมก้าจ้างนักสืบตามดูเขาพร้อมกับเอาเอกสารสัญญาสลักหลังการจดทะเบียนว่าถ้าอเล็กนอกใจจะไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินแม้แต่บาทเดียวเรียกได้ว่าถ้าฟ้องหย่าอเล็กมีโอกาส ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่จะชนะแล้วเจมี่ก็ได้ยิงคำถามจี้ใจดำว่าเพราะแบบนี้คุณเลยต้องการที่จะฆ่าเธอใช่ไหมและการที่ศพของไมก้าหายไปเพราะคุณขโมยไปใช่ไหมและเจมี่ยังบอกอีกว่าตอนนี้ตำรวจกำลังไปที่บ้านของจาเวียนักสืบที่ไมก้าจ้างและจะไปค้นบ้านของเขาด้วยอเล็กก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยตัดสินใจบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าไมก้าตายแต่เธอกำลังเล่นเกมและเขาไม่ใช่คนขโมยศพของเธออย่างแน่นอนว่าแล้วอเล็กก็บอกว่าเจอศพนักสืบของไมก้าอยู่ในห้องเก็บศพพร้อมกับหยิบป้ายชื่อให้เจมี่ดูแต่ทว่ามันไม่ใช่ชื่อของนักสืบจาเวียแต่เป็นชื่อของคนอื่นไปเสียแล้วเจมี่ได้โทรหาลูกน้องให้ไปขอหมายจับแล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่ส่งรถมารับผู้ต้องหาด่วนซึ่งตอนนี้รถมารับยังไปไม่ได้เพราะว่ารอซ่อมเสาไฟฟ้าที่หักลงมาขวางถนน ส่วนอเล็กที่รู้ตัวว่าตัวเองจะต้องถูกจับก็เลยขอตัวเข้าห้องน้ำพร้อมกับโทรหาคาร่าซึ่งคาร่าบอกว่ามีใครบางคนเอาแฟลชไดรฟ์มาสอดไว้ใต้ประตูซึ่งในนั้นมันคือภาพที่อเล็กกับเธอกำลังจู๋จีกันอย่างมีความสุขและอเล็กก็ขอร้องให้คาร่าเชื่อใจเขาเพราะเขาไม่ยอมรับคำกล่าวหาแล้วจะรีบกลับไปหาเธอแต่คาร่าก็ไม่เชื่อพร้อมกับสะพายกระเป๋าเดินออกจากอพาร์ตเมนต์และในทันใดนั้นก็มีรถขับมาด้วยความเร็วแล้วสายก็หลุดไปในตอนนี้อเล็กร้อนใจมากเขากลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับคาร่าก็เลยไปขอร้องให้ตำรวจปล่อยตัวเพราะมีคนรอความช่วยเหลือจากเขาอยู่แต่พอเจมี่ถามว่าจะไปช่วยใครอเล็กก็ไม่กล้าพูดชื่อของคาร่าออกมาเจมี่หมั่นไส้ก็เลยเหนี่ยวไปที่อเล็กหนึ่งดอกแล้วภาพก็ตัดไปในตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นอเล็กตัดสินใจยอมรับข้อกล่าวหาทั้งหมดและบอกว่าเขาต้องการฆ่าภรรยาเพื่อไปอยู่กับคาร่าซึ่งคาร่าก็คือลูกศิษย์ของเขาในตอนแรกแค่ต้องการเล่นๆแต่สุดท้ายเขาก็หลงรักเธอแล้วก็จัดนัดกระชับมิตรกันบ่อยขึ้นเรื่อยๆแถมยังเล่าอีกว่าเขาเสพติดการดื้อดื้อดื่มกับเธอมากไม่ว่าจะเป็นในลิฟต์หรือบนเตียงและไม่อาจจะขาดเธอได้และเขาก็ไว้ใจคาร่ามากจนเล่าความลับทุกอย่างให้เธอฟังอเล็กสรุปตอนท้ายว่าถึงแม้ว่าเขาจะวางแผนฆ่าไมกาแต่มันก็ไม่สำเร็จเพราะเธอยังไม่ตายแต่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะไมกากับนักสืบจาเวียร่วมมือกันจัดฉากใส่ร้ายเขาต่อมาพาโบก็โทรมาบอกเจมี่ว่าเจอศพของไมกาแล้วที่ป่าและรปภก็สามารถให้ปากคำได้แล้วซึ่งรปภก็บอกว่าเขานั้นเจอใครบางคนกำลังขโมยศพของไมกาแต่พอชายคนนั้นเห็นเขาชายคนนั้นก็ยิงรัวๆไม่ยั้งทำให้เขาต้องรีบวิ่งหนีและไปจบด้วยการถูกรถชนซึ่งกระสุนปืนของคนที่ขโมยศพไปก็ตรงกับปืนที่เก็บไว้ในบ้านของอเล็กซึ่งตำรวจก็ไปค้นเจอในตู้เสื้อผ้าเมื่อหลักฐานแน่นหนาเจมี่เลยควบคุมตัวอเล็กแล้วพาไปดูที่ที่เจอศพของไมกาแล้วเจมี่ก็ได้กระซิบบอกกับอเล็กว่าคนที่ชื่อคาร่าไม่มีอยู่จริงและอพาร์ตเมนต์ของเธอตามที่อยู่ที่อเล็กให้มาก็ไม่มีคนเช่ามาเป็นปีแล้วอเล็กก็งงมากกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นเขาก็เลยวิ่งหนีเพราะกลัวความผิดแต่ก็หนีไปได้ไม่ไกลเจมี่ตามมาจับเขาแล้วก็ได้บอกความจริงอีกหนึ่งอย่างที่เขาคาดไม่ถึงเลยก็ว่าได้เมื่อสิบปีที่แล้วในคืนที่ภรรยาของเขาตายพวกเขากำลังเดินทางไปฉลองกันแต่ทันใดนั้นก็มีรถคันนึงเสียหลักมาชนรถของเขาซึ่งภรรยาของเขาก็โชคร้ายตายคาที่เขากับลูกสาวรอดมาได้แต่ที่เจ็บใจที่สุดคือคนที่ชนแล้วหนีที่ไม่คิดแม้แต่จะช่วยพาภรรยาของเขาไปส่งโรงพยาบาลสุดท้ายภรรยาของเขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวสิ้นใจตายและตำรวจก็ไม่สามารถตามตัวคนร้ายได้จนหลายปีต่อมาลูกสาวของเขาจำได้ว่าพวงกุญแจที่ห้อยอยู่หน้ารถเป็นพวงกุญแจของโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองอวารอนเขาใช้เวลาสืบอยู่นานกว่าจะหาตัวคนร้ายเจอและในที่สุดเขาก็เจอซึ่งคนที่ชนรถของเขานั่นก็คืออเล็กกับไมก้านั่นเองแล้วเจมี่ก็ได้เอารูปลูกสาวให้อเล็กดูซึ่งเธอก็คือคาร่าและชื่อจริงๆของเธอก็คืออีวาใช่แล้วอีวากับเจมี่ทั้งสองเป็นพ่อลูกกันและเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็คือแผนการแก้แค้นพออเล็กได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเขาก็ถึงกับอึ้ง แล้วเจมี่ยังบอกอีกว่าไม่นานก็ครบแปดชั่วโมงคุณก็จะตามภรรยาของคุณไปนรกแล้วเพราะคุณได้ดื่มยาพิษที่คุณคิดค้นมันขึ้นมาเองแล้วภาพก็ย้อนกลับไปตอนที่คาร่าใส่ยาพิษลงไปที่แก้ววิสกี้ให้กับอเล็กตอนที่เขามาหาเธอที่อพาร์ตเมนต์จากนั้นอเล็กก็เริ่มอ่อนแรงทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเรียกรถฉุกเฉินส่งตัวเขาไปโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็ไม่ทันเสียแล้วแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ให้จอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ